มีของสิบห้าชิ้นพันสามนะ
พันสามทั้งหมด
แค่มีพึ่งแล้วก็ชนะแล้วเว้ย
อืมจริงถ้ามีพึ่งทั้งสองล้างนี่ก็จบเลยนะ
อ่าสักหน่อยแล้วก็เอารังเดียว
อืม
ได้อยู่ ถ้าเปิดมาแล้วแบบป้อมปืนกับหมาดักข้างหน้าแล้วก็เรียบร้อยเลยหารังผึ้ง
<laughs> ไม่ต้องเข้ากันไหนเลย
เออ ตายเฮ้ย ไอ้เหี้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
โดนแดกไอ้เหี้ย
โดนออกออกออกประตูออกนอกประตู
เออไปดูอยู่ไปดูอยู่สวย
ออกนอกประตูเอาโอเค
สวยสวยสวย
อ้าว
เรียบร้อย
สวยสวย
ไปด้วยเหรอไอ้ตัวนั้นก็ไปด้วยเหรอ
ไปทั้ง
ใช่มันไปด้วยเวลามึงโดนก่อหน้ามันก็ตามมึงไปนะ
อ่าเรียบร้อยผ่าน
แต่แต่ว่าถ้าถ้าเราถ้าไอตอนเราโดนเกาะหน้าอยู่ตัวนั้นนะถ้าเราออกไปข้างนอกไอตัวนั้นตายเรารอดนะ
ก็ inside ตัว inside ทั้งหมดอะที่โดนอะมันจะโดน outside ตายเวลาออก outside อะ
เฮ้ยระเบิดเพียบเลยเหรอ อยู่ไหนวะ
ไม่ใช่ว่ากูเห็นแลนด์ไมล์กระพริบอยู่ของขวามือ
หึ ไหนอะ
เปลี่ยนหน้ากากโค้ดแล้วแม่งแบบว่า
ไม่รู้ว่าหายไปแล้ว
อยากต่อย
โอ้มึงทำเพื่อนหลอน
อุ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ชอบปิดประตูอ่านนะเดี๋ยวกูจะไปต่อยแม่งที่ยานเดี๋ยวก่อน
โหมีป้อมด้วย
เอ้ย
เหยียบไปนาทีแกไม่ปิดไอ้เหี้ย
มันเล็งหัวแกด้วยว่ะโคตรเท่
ป้อมอยู่ไหนอะ
ปิดจังหวะเล็งหัว
ป้อมอยู่ตรงตรงข้ามออกมาเลี้ยวขวาก็เจอแล้ว
เหี้ยอย่างลั่นเลย
ฝั่งสะพานตายที่ไม่อยาก
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
อืมหมดแล้วไปกลับเลย
ตู้ก็ไม่มี
ไม่มีหาอะไรเลย
เดินกลับไปนี่โดนเรียบร้อยแล้วป้อมป้อมดัก อ้าวนี่ไง มีนี่
อ๋อ มีเหรอ่ะ
นี่ รีโมท
เอ๊ะไม่เห็น
เก่ง
สแกนไม่เห็น ปิดประตูอีกแล้ว
กุญแจกุญแจกุญแจ ปิดแล้ว
ระเบิดเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะข้างล่างรีโมทอีกอันนึงโอ้ย
รีโมท
โอ้
โอ้โห
เออ เขาโดนทุบหนึ่งทีเพื่อนเขาต้องออกอ่ะ
เอิมแป๊บนึงคิวเอาเอาเอารีโมทไปได้ไหมกูจะมองมันให้
โอ้ เอาวางวางตรงพื้นวางตรงพื้นวางตรงพื้นเดี๋ยวผมเก็บ
ไอ้โค้ดถอยดิ เอาอันนี้ไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจ้องมันให้
กูมองให้อยู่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 
เก็บแล้วเก็บแล้วไปไหนไปไหน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะมองให้พวกมึงเอาออกไปเลยกูทิ้งของแล้ว
เมื่อยไหมเพื่อน
ไม่เมื่อยอ่ะกูก็
ไอ้เหี้ยมึงมาทางกู
นะ
เอ่อไปไม่ได้
เอ่อเหรอ
งั้นงั้นเข้าเข้าห้องนี้ก่อนนะแล้วก็หันหน้าให้มันเดินออกมานิดนึง
เอาจริงปะเนี่ย
ที่มีทางไปต่อเนี่ยก็ล้อไปทางนี้แม่งเลย
อ่าเบล เบลเดินเข้ามาในห้องเขามองอยู่เขามองอยู่
แป๊บนึงเดี๋ยวกูหาทาง
โอเค
หาทางใหม่ก็ได้
โอเคอ่า ยังไงดีเบลจะเป็นคนทำอะไรให้เขาทำ
เฮ้ยคิวคิวมีระเบิดข้างหลัง
อ่าเห็นอยู่
เออ กูมองแล้วมึงหันหลังไปที่อื่นไป
โอเคไปแล้ว
เออสู้
แต่ไอสองตัวที่เหลือไปไหนแล้ววะ
มันเดินไปแล้วดิ
มานี่มาข้างหลังนี่
สวัสดีจ้า
เอ่อ
ไปไปไปออกทางเดิมออกทางไอเบลเมื่อกี้
ต้องออกทางเดิม
ไอเบลอยู่ไหนอะ
ทางเดิม ก็คือทางไหนทางกลัวนะ
เบลยืนดูอยู่
ไอโค้ดอยู่ไหนโค้ด
ใช่
อ่ากูกำลังตามเสียงอยู่
ทางนี
โค้ด
้ มาเร็ว
ฮัลโหลหน่อย
อาโลอาโล
มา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  มันก็เถิบไปยัง
มันต้อง
ไม่มันก็นิดหน่อยอะได้ไหม
ไม่ได้ว่ะเหี้ยแป๊บนึง
มันต้องให้มันเดินมาหน่อยอ่ะเรา
ไม่ได้เหรอ อ่ะถอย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 
เรา เราถอยออกมาถอยออกมาต้อง
เอ้าเออ
โอ้โหอันตราย
ได้
เออแบบไอ้โค้ด
ไม่ไม่จะล่วงนะอ่ะ
แล้วมึงไปไงอ่ะ
มันก็ได้แหละเออเฮีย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 
เอ้ย
อ๋อโอเคข้างล่างได้อยู่ แม่งเอ้ยไอ้สัส
อะไรไม่รู้แต่กูได้อะ
เดินยากชิบหาย โคตรไปได้ไงวะ
เอออย่างนั้นแหละ
โอเคต้องย่อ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 
ไปนะสู้ๆ เอาไป
ไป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 
แล้วกูก็อยู่กับมันอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยหัวหัวแล้วไอ้โค้ดถอยมา
โอ
อะไร
้ หนอนหนอนหนอนแดกหัว
เฮ้ย
เปิดทำเฮียอะไร <laughs> เปิดให้ไปโดนแดกหรือไง
เฮ้ยมันมีฉลามไอ้เหี้ยพวกมึงรีบไปเลยฉลามมาแล้ว
เหยียดแม่ก็ได้ก็แมงมุมไม่ตัด
แมงมุมไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไอเบลตายเหรอ
ไอเบลไอเบลตายไอเบลตาย
เบลตายเบลตาย ไปแล้วกูวิ่งแล้วไอ้เหี้ย กูเข้าไหมไอ้เหี้ยไอ้กูโดน
อ้าวสวัสดีโค้ด
ไอ้เหี้ย
แป๊บ โอ้ยกูต้องมองอยู่แบบโดนป้อมยิงข้างหลังไอ้สัสรีบ
โค้ชตายอยู่แล้ว
กูยังอยู่ป่ะ
ไม่ไม่ไม่กูตายแล้ว เรียบร้อย
เออ
ได้แล้วมึงอยากรู้ว่ากูอยู่ไหน
<laughs> สายเรียบ
เดี๋ยวหาทางออกกันไม่เจอสินะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียมันต้องมองคอยเฮดอ่ะ
ไอไอสัตว์คือหลังจากมึงใช่ป่ะแล้วมึงบอกว่ามีฉลามตามมึงโดนฉลามแดกไอ้เหี้ยนั่นมาข้างหลังเป็นแมงมุม
แล้วกูโดนป้อม
อ่า
อยู่ๆไม่จะโผล่มันก็โผล่มาทำเฮียอะไรพร้อมกันหลายๆตัววะเนี่ยเฮีย
ยังมันเห็นเว้ยนิดนิด เดี๋ยวมันกำลัง
ไม่แต่ประเด็นคือหน้ายามอีกตัวนะ
เออ ทำไมไม่ teleport ถ้ามันมี
ขับ ไม่ ที พี วะ ที พี ดีเฟส
ทำไมไม่พูดอ่ะไอ้ซานมันถึงยาแล้วอ่ะ
มันคิดว่ามันทันเนี่ย
โหมีกี่ตัววะเนี่ยไอ้สัตว์
ปิดประตูดิปิดประตูสิ
ไปแล้ว
อะไรไปเนี่ย
กูบอกปิดประตู
มันไม่ต้อง
เข้าไปไม่ได้กูได้ยินเสียงคอยเฮมันเดินน่ะ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ไอ้เฮียต้องขายกุญแจหรือไม่ก็สละชีพอ่ะ เอาตัวไปขายอ่ะ
Oh shit. Here we go again.
ก็ยอมหักโดนหักเงิน
สละชีพจริงๆมันก็
ไม่เพราะว่ามันนับศพไปดิพอตื่นขึ้นมามันเงินก็จะไม่เท่าเดิม
มันมีป้ายปะล่ะถ้ามีป้ายก็
ไม่มีมั้ง
มีนะมีอันนึง
เออเรามีป้ายอยู่นี่เราก็ไล่ทุบแล้วก็ขายตัวเอง
ไม่ไม่ก็ขายกุญแจไปก่อน ถ้าไม่พอจริงค่อยสละ
มีป้ายมีป้ายแล้วก็ไล่ทุบ
มีมีคนมีคนโดนแดกด้วยเหรอทำไมมันโดนหัก
อะไรก็โดนทุกคน
โดนแดกอะไรอ่ะ
โดนแดกจากอะไรอ่ะมึงจับมึงอยากรู้ว่ามันจับพวกกูจบด้วย
จะมีแมงมุมอยู่
ไม่เพื่อนเพราะว่าเราเราต้องขายวะเราต้องขายตัวเราเนี่ยแหละ
ขายขายตัวสามคนขาย
มีมันมันมีป้าย
ขายแค่กุญแจ
ไม่มันไม่พอเพื่อนมึงดูดิ
เก้าเก้าสอง
อันนี้เก้าเก้าสอง
ค่าสิบสาม
ไม่พอยังไง
มันน่าจะ
เก้าเก้าสองมันเป็นพันเป็นพันห้าต้องขายต้องขายตัวเพื่อน
ห้าก็พันห้าบาท
กุญแจมันไม่นับ กุญแจมันนับแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมันก็คือเรามีเก้าเก้าสองเพื่อน
ต้องขายตัวสาม ขายตัวสามคนอ่ะขายตัวสามคน
เนี่ยก็ต้องยอมยอมโดนหักเงินไปก่อนนะ
สาม สลายชีพสามคนว่ะ
ระหว่างนี้ก็ ทำอะไรก็ทำกันนะเขาไปหยิบนมแป๊บไอ้เหี้ยตีหนึ่งแล้วยังไม่ได้หยิบนม
เฮ้ยนี่ไงคนหยิบนม
คิวไม่อยู่ฆ่ามันได้คิวไม่อยู่
เออคนหยิบนม หยิบนม
หยิบนมเหรอ
มันมีสิทธิ์ป้องกันตัวไอ้เหี้ย
หยิบนมเหรอ
ได้แล้วห้าบาทไอ้เหี้ย
เออเต็ม
เอาละ แล้วมันจะโดนหักเงินเท่าไหร่วะ
นิดหน่อยสามร้อยมั้ง
ไม่รู้แต่ว่าเราเราต้องไปด่านหิมะให้ได้เว้ยไม่งั้นก็คือเราจนมาก เควนจินตั้งใหญ่ใช่ยี่สิบบาทตลก
ส่งมาละ
เออเอามึงมึงตีกูเลยก็ได้
ไม่เดี๋ยว
ตีกูเลย
เดี๋ยวยานขึ้นรอบนี้แล้วเดี๋ยวกูเลิก
รู้แล้วแต่ว่ามันต้องขายก่อนเนี่ย อืม
ตีเพื่อน
อืมสามคน
ไม่หมายถึงสี่ทีเลยเหรอ
นี่ไง ทีไม่รู้แหละ ป้าย
ชื่อไปเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาป้ายไปดิ เอาดู
ป้ายอยู่ที่พื้นอยู่
เก็บเก็บไว้ก่อนเก็บป้ายไว้ก่อน เอ้ยไม่เลย
ค่าเพิ่ม
เออเผื่อต้องค่าเพิ่มใช่
ก็ดูก่อนก็ได้ก็ดูก่อนก็ได้ให้มันรวบไปก่อน
ต้องสั่งเวยเพิ่มเอ้ยไม่ต้องมองกู
รอก่อน ไม่หรอกไอ้ป้ายนี้มันก็แพงอยู่นี่เท่าไหร่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เออ
พอแล้วไม่ต้องกดแล้ว
ยังไม่เปิดเลย สงสารเพื่อนที่หายเลยกองกัน
<laughs> นอนดิ้นอยู่ไอ้เหี้ย โอ้ยน่าเศร้ายุบหายเลย
มาแล้ว
มาแล้ว
อ้าว
เอาป่ะ
เว้ย
ใช่สั่งเวยแล้ว
เรามารวบแป๊บนึงเดี๋ยวดูยอด
โอ้
อิ่ม
เอาไปยัง
อะไรอะ
เก้าร้อย
เท่าไหร่อ่ะเบลขายสี่สิบอ่ะ
Oh my god! Oh my god!
ฮะ
เท่าไหร่
ไอ้นี่ยี่สิบเดี๋ยวนะ
เพราะมันลงกุญแจถ้าจากกุญแจก็ไปขายแล้วนี่
สงสัยต้องสั่งเวยให้หมด
เดี๋ยวมีกี่คน
ไอ้ยี่สิบสองบาททำไมไม่พอวะ
แล้วทำไมยอดรวมตอนแรกมันพอวะ
ใครเอาของไปแอบหรือเปล่า
ไม่ก่อนที่จะบอกมีใครเอาของไปแอบมีใครเอาของไว้ที่ตัวแล้วไปตายหรือเปล่า
น่าจะไม่นะ
ไม่มีนี่
ของมันต้องล่วงเหรอกูว่า
เออ
แล้วทำไมไม่พอ
แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยจบแล้วไอ้เหี้ย
แล้วทำไมถึงไม่พอไอ้เหี้ยป้ายมันยี่สิบบาท
เออ
เดี๋ยวนะ มันขาดสี่มันขาดสี่บาทต่อให้เราฆ่าทุกคนมันก็สี่บาท เอา
ไม่พอไม่พอเหี้ยยอมเลย
ขึ้นยาน ไปตายกันดาบหน้าไอ้เหี้ยขนาดฆ่าเพื่อนไปก็ไม่พอ ทำไมฆ่าเพื่อนไปก็ไม่พอ มันหายไปในยี่สิบบาทวะ
นั่นดิ ใครจิกของไป
กูต้องมีคนตายพร้อมของเชื่อกู
กูคิดว่าถ้าตายของของของน่าจะตก ไม่ได้โดนแดดเท่าไหร่
ไม่เว้ยของมันต้องตกเว้ยถ้าหากมันโดนมันโดนตีตาย
ใช่ มันไม่ได้โดนกิน
โดนไล่ออก
เกมกระจอก
หายยี่สิบบาท
ก็คือรอบด้านเราจะสแปมแต่ด่านหิมะเท่านั้น
เออแม่งไปมาไม่ไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยแม่ง
ตอนตอนแรกกูคำนวณกะกะเผื่อไปนั้นแล้วเว้ย เผื่อไปเลนส์อ่ะ อ้าวเหี้ย